เห็ดไข่ขาวครับ ดอกงามๆ โอ้ยยันกองเบื่อ สายในขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
อ๋อคือบ่เปิดไฟให้พี่น้องเห็นแหน่สิฮู้เห็นเห็ดตี แจ้งแล้วแหละหักอัน มันป่ามันมืดพี่มา เห็ดผึ่งขจร
เห็ดผึ้งข้าวขจร
ไข่ ไข่ขาว อุ้ยหอมห่วยห่วย
ไข่ขาวครับ
โดกไปนี่ เห็ดธรรมะแน่นี่ บ่แม่นเห็ดกอแดงเลย นี่จังซี่
ต้องศึกษาเด้อพี่น้อง
ข้ามขาจอย อ่ะอีหลี
ผึ้งคราม
มันอยู่บ่
ไข่เขียวครับ
เห็ดกะห่างและแหละ เอาก็ค่อยอันนี้โอ้เห็ดเบื่อนี่หลายหลาย
ก็สิได้เฉพาะ ผู้ที่มันมาหาตอนกลางคืนแหละพี่น้อง
ไข่เขียวดอกจังสีนี่หอม
หอมแห้งครับพี่น้อง
อ๋อปน
ดอกนี้ก็งามครับ ธรรมชาติเลยนี่ ไข่เขียว นี่แนะนำให้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง หอมบ่
เดี๋ยวแมงมุมหลายหลาย เออ บ่เห็นหงแถมเบื่ออีกต่างหาก มาดอกพี่โอ้ บ่ได้ปน
เท่านั้นแหละแกงก็สิคือสิบ่คือดอกพี่น้องเฮ็ดไข่ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
เป็นผึ่งขมดง ขมดงอีหลีอันนี้ อ๋อ
ขมดงครับ
ขมดง
ขม ขมหลิวเลยเหรอนี่ชิมกันนะ
โอ้คือกันลิ้นหมา
นะ เฮ้ยดีแล้ว
แซ่บคือกันเด้อนะ
เห็ดเพิงบักวาตัวนี้
ก็ห้อยเขาเขี่ยเอา
หวานหวานจ่วยเลยครับนี่พี่น้อง
หวานจ่วยหวาน ผมหวานคือกัน
แต่ว่าบางดอกก็อาจสิติดขมอยู่นิดๆคือความขมเพิ่นอาจสิน้อย จั่งซี้แหม เฮ็ดอันใดก็ดีเบิดล่ะพี่น้องเอาบ่เอาตินี่เอานี่เด้ เอาใบไม้
แม่บ่เห็น แม่นเห็ดอันใดก็
ได้เก็บเห็ดอันใด
ดีเบิดแต่เห็ดที่กินได้
แม่น อ๋อนี่บ่เห็นนี่ ดีเบิดครับพี่น้อง เพราะว่าปัจจุบันนี้นี่หายากครับ ผมมองๆมึงแล้วก็คิดว่า ย้านเบิดไปหน้าพุ่นละหลาย
แล้วสั่นคนสิหาเสือเห็ดไปปลูกให้เจ้าของ
แม่นครับ สิเหลือสิยังแค่ ที่เพิ่นปลูกนั่นล่ะปลูกไว้ถ้ากิน
ปลูกไว้ถ้าเก็บกินเจ้าของมวนๆนี่แล้ว
แม่น เพราะว่าหยังที่คนที่ปลูกเห็ดนะตอนนี้เพิ่นต้องหลักๆส่วนมากเลยผมเห็นเพิ่นปลูกต้นยางนา อันนี้ก็ก็ดีอยู่ เพราะว่าสิได้เพิ่มป่าไปอีกจั่งซี้นะ
บ่มีไผเห็นว่ากด
<laughs> กินจ้อๆนี่ล่ะพี่น้อง บ่เอาตินี่
เอาอยู่นะอย่างคนเหยียบเนาะ
แม่นนั่นคนเหยียบเหลือโตนเพิ่นเอาเพิ่นไปลงหม้อดีกว่า เอาอยู่ในพุ่มไม้เฟื่อยไม้นี่แหละพี่น้อง
อ่ามา บ้านตากแดดเลยนี่
ครับ
<laughs> เฮ็ด ผึ่งด่างแหกร้อยก้อย
หนองบัวตากแดดแขดอนหนองแวงหนองหลวง นี่แหละครับ ถ้าจะหาป่าแถวบ้านเด้
เฝ้ามา
ต้องสามสี่ป่า
นั่นคน
แต่ละมือนี่ต้องเลาะแบบนี้ครับ
นั่นคนนั่นพ่อใหญ่นั่นแล้วว่ามาหาปลาแล้ว
นี่หาป่าแล้วนี่นี่ป่าป่าที่หาที่เราเว้าเดี๋ยวที่ได้ยินเสียงเราอยู่นั่นครับ
โอ้พุ่นเลย
ป่าที่หาของมือนี่พี่น้องสำหรับเรานั่นคิดมึงเอา หาเห็ดแต่ละมือเป็นจังได โซนทางพวกผมเด้ <laughs> ขาของเครือลม กระตาเหียเห็ดมุน
ผมหวานผสมกันขจรหน่อยขจรใหญ่
เอาเบิดแล้วพี่น้องน้อยใหญ่เอาเบิดนั่นละขอให้แขวยำถึก กุ้งฝอยหังตัวน้อยก็ดอกเห็ดดอก
ข้าวเลย โอ้เห็ดผึ่งขมิ้น เห็ดตับเต่า ดอกงามอยู่ค่ะ เหลือง
งามคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
เออท้องยังงามอยู่ อืมถือว่างาม ตัวใดที่มัน สิ เหี่ยวมันก็ได้กินน้ำ เนาะ
แม่น ดอกก็สิน้อยลงเรื่อยๆแหล้วพี่น้อง
ใหญ่อยู่นี่ถือว่าอวบเติบ
ก็เป็นบางดอก
ถือว่าปีนี้เขา ให้ลูกดกอีหลี
ปีหน้าบ่มั่นใจครับ
มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
แม่น
อืม
เห็ดอิหยังหรือว่าอิหยังก็ตามที่เกิดเองตามธรรมชาตินั่น ขึ้น
มันออก ดึกๆบ่เพราะว่าเขามาตัด ต้นไม้งานนั้นไปเฮ็ด ขอบกระวิงขอบกระตาลายอยู่เขาบ่เห็นเห็ดแสดงว่า
นะ
อืมมันพ่วมออกต้อง
แต่ว่าเคยพ้ออยู่เทื่อหนึ่งเลาว่าเลาบ่กินเดะ
นะ โอ้เมียนอยู่
เราเราบ่เอาเรารู้อยู่ว่าเป็นเห็ดตับเต่าแต่ว่าเราเราบ่เอาเรา
แล้วเหม็น
เราบ่กินครับเราเลยบ่เอา
คนแน่บ่ คนแน่บ่กินอีหลี
แม่นเราก็บ่ได้เอาไปขายพร้อมเราบ่เอาเลย
ดอกเพิ่น
โยน อ่า
ที่ขมตัวนี้
ขมก็สิบ่ขมแล้วล่ะบานเต็มแล้ว
มันกะ ตัวสุดท้ายมันที่มัน
เหลือแต่สิ
หน่อยมันพ่วมอันนี้
แม่นเหลือแต่สิโรยเท่านั้นครับนี่รุ่นนี้ ความขมนี่น้อยแฮง ได้บ่ล่ะดอกนั้นบ่ได้ ไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ถุงมือไปใส่สาวเจ้ย ยังบ่ทันได้ใส่ลง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เนี่ย
นี่เคลียร์ก่อนเออเสียมีดเคลียร์ก่อน
เอาเก็บทางเทิงพุ่นเปียง
เออ สิเอาอยู่ดอกทางเทิง
บ่ว่ามันเอายากนะดอกนี้ไปเก็บทางเทิง
ก็สิเหลือบ่หลายดอกเพราะว่า ห้อยยำเป็นหมื่นๆเลยบ่ต่ำกว่าหาคน นี่ พูด ถ้าคนมาถ้าคนมามืดๆนั่นบ่เห็นหุงดอก
บ่เห็นบ่เห็นส่วนมากสิบ่เห็น
ดอกมันดำบ่แม่นบ่แม่นเห็ดละโงกก็เห็ดปวกพอสิไต่ก็เห็ดไข่
แม่นเอา
เห็ดเห็ดอื่นนี่ไต่นี่เห็นได้
แม่นเอาหม้อแบตมาแยงก็เห็นยากครับ เห็ดตับเต่านี่เพิ่นบ่ได้เหลื่อมเด้
อืม
เดี๋ยวจังให้สาวเจ้ยไปตัดขาครับ
อุ้ย
บ่เห็นดิ
จะมาจนกลัวสิเศร้าออกพุ่นแหละจนกลัวน้ำสิท่วม
ก็มาทุกมื้อแหล้วครับพี่น้อง บ่ได้ว่า
ได้บ่ได้ได้ดอก
บ่ได้ว่าสิเซาหาดอกมัน
ดอกได้ดอกหนึ่งสองดอกก็สิมานั่นน่ะค่ะมันอันนี้แม่
มาทุกมื้อ ต้องต้องต้องเลาะทุกมื้อ
แม่นผู้เพิ่นหาก็มี อีกดอกนึงข้างหลังข่อย
เห็นบ่
เดี๋ยวเด้อ ดอกนึง เขาว่าปีนี้บ่งใดก็ออกดีได้ล่ะเห็ดตับเต่า น้ำปลาก็ออกดี
จักเพิ่นมักอากาศ ร้อนจัดแต่ใดบุ อวบตันๆครับเน้นๆเลย โอ้ยแดด แดดส่องจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวให้สาวเจ้ยไปตัดขา สวยๆครับผม
ใส่ถุงมือแล้วแหละ เสียวมือ
ก็ต้องใส่แล้วครับปลอดภัยไปก่อนพี่น้องใส่ดีที่สุด
ใส่กับขั้นบ่ใส่กับขั้น คือเก่า
ใช่ละ
พี่อยู่ใกล้ๆ
ไปยัง อย่าเลียนเด้อมันเลียนบ่ได้ดิ
จักสิออกใหม่จักสิออกเก่า
เอ้ยผู้ใดเป็นคนพอเดี๋ยวนี้ให้บายน้ำแน่ อืม นี่
<laughs> ก็จักเขาสิออกใหม่จักเขาสิออกเก่าค่ะพี่น้องเฮ็ดนี่ก็ได้ทั้งขาด
เพิ่นบ่มีเห็ดออกเก่าดอกเฮาเว้าไปทั่ว
นี่แม่เอาตัวนี้ก่อน
มีแต่ใหม่เราไปเป็นเก่าซั่นล่ะ
เนาะมันมีดอก
บ่มีจากเก่าไปหาใหม่ดอก
มีดอกง่อยผสมน้ำจังซี่นะ ก็ว่าคือจังเฮ็ดสิไหว้ก็ หมองนี่ก็ออกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาทางพี่ก่อน ลูกยากเดี๋ยว อืม อืม
เออ
อืม
โอ้ยออกอยู่หม้องนอนผมตัวนี้
อืม
หม้องนั่งพัก
งามอยู่
ดอกนี้ก็สิได้
มีแต่ว่าหมุนออกไปบ่ทันได้
เก็บไว้นี่เราได้เอาเอาเอาโอกาสนี้แล้วเนาะ ฮึนั่น อยู่ไสล่ะเห็ดดอกนั้น
ทางใต้
เอา
พี่ทั้งพี่
ใส่ละ ก็แฟนคลับเพิ่นก็ถามอยู่เด้ว่าเอาไป โรยเอาไปใส่ฝังไว้อยู่เหงาบักม่วงเกิดบ่พะนะเปอร์เซ็นต์เกิดนี่มีอยู่ครับ เปอร์เซ็นต์เกิดเด้ แต่ว่าขอให้มีรากฝอยหลายๆใส่เห็ดติ
เห็นอยู่หัก ถอดพ่อเลี้ยวเอาแท้ๆบ่เห็น
นะ
อืม
นี่
หน่อย อันนี้คือเห็ดผึ่งอีตันเลย สั้นๆครับ ที่เขือง
เอาไปแกงครับพี่น้องยอดอีเขืองนี่
แกงเปื้อ
แกงเปิดยอดอีเขือง
ใส่เห็ด
เอานะ แกงแต่เพิ่นบ่ได้ได้บ่นี่
มันต้องมีของเหมือด ใส่หมูใส่หมาจังซี่โอ้ใส่หมู
หมาก็ใส่ได้หันผู้ใดกิน
ใส่ได้จังไดก็สิจับเอา
บ่จับก็อย่าลงโซเชียลตัวเนาะ
อืม มา
เอามันเบิด พูนพูน พูนสูงสูงพูน
โอ้ยตัวนี้เป็นหนาม
ยอดอีเขือง ไอ้ที่เครือเป็นหนามล่ะพี่น้องคล้ายๆเครือกอยนั่นล่ะ
ได้ยอดอวบๆนั่นก็เอาไปแจ่วปลาแดกบ่
อันนั้นอาจสิบ่เอิ้นเนาะยอดอาจสิเอิ้นนอซะ
อืมเป็นคือหนอ
พูนข้างในพูน
เอ้
พูน
เอาแล้ว
นั่นเอาจั่งใดนั่นเป็นยอดขึ้นอยู่นั่นแหม
โอ้ย โอ้เสียจังเลย โอ้ หลาย เออโอ้เสียไงมันเป็น โอ้ยโอ้ย
นี่หยัง
เสื้อนอไง หมดไง ไม่พอ
จังใดจังว่าเครือ เครือนอใหญ่
พี่อืม พี่เบิ่งทีละป้าย พูด เด้อ พี่ พูด อืม
นี่ครับเครือหลักเครือแม่เพิ่นนี่นี่
อืม
นี่ ใหญ่ๆ
อืม นี่
หลายๆท่านอาจสิเคยเห็นครับแต่บ่ฮู้ว่ากินได้
โอ้ เฮ็ดแม่ก็
ผมก็มาฮู้ว่ากินได้ตอนมาอยู่นี่ล่ะ
มาอยู่สุรินทร์
แม่นหันอยู่บ้านนี่ก็ ว้ายทางถิ่มก็บ่ได้คิดบ่ได้เคียงแล้ว
บัดพอผักกาดหญ้าคือกันทางนี้เขาบ่ฮู้จัก
ผักกาดหญ้าผักกันหญ้า
เออผักกันหญ้าผักกาดหญ้าอีหยังเพิ่นว่าน่ะ
อืม ซื้อมาตั้งแต่สมัยโบราณตามที่ผมได้ยินมาเด้ ซื้อมาตั้งแต่สมัยโบราณนี่คือผักกันหญ้ากันกั้นหญ้า
กันหญ้าบ่ให้ยาดา
แม่น เป็นแนวแก้กันคล้ายๆแบบ พ่อเฒ่ากับลูกเขยแหม อันนี้แม่เฒ่ากับแม่อันลูกไผ่กับแม่ย่านี่ แม่ย่าบ่บ่
อุ้ยโซโซอุ้ย
นะ แม่ย่านี่บ่มักกิน ขิว เพิ่นเป็นกินคล้ายๆแมงแคงแมงขี้ไห้แหมแต่ว่ารสชาติน่ะส้มไม่ลอย ผักกันยา พุ่นเว้ย
แต่ยังวะ
ขึ้นเอาเลย ขึ้นเอา
บ่บ่บ่ ตอนนี้ก็สิโทษเอาสิ นี่ห้อยเขาตัดไปก่อนแล้ว
ตัดแล้วเนาะผู้ใดสิบ่ตัดเอายอดใหญ่ยอดอวบ
คนเคยกิน
แม่นปกติเพิ่นสิเอาตอนเป็นหน่อ ส่วนมากเด้ อันเห็นแล้วเพิ่นก็สับเอาเลยเอาไป แกงใส่เห็ดนี่ล่ะพี่น้องตอนไปเวลาไปเก็บเห็ดแหม
สิไปตอนไปตอนเวลาไปเก็บเห็ดแกงแต่เห็ดตอนเวลาไปเก็บเห็ด
อืมนั่นล่ะครับ
เห็นสาววีบอกเขาแกงขาย
เว้าปีนท้องไปเรื่อยล่ะ พี่ ย่างหลบมาพี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หลายแล้วบัดนี้
อืม
โอ้
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ พี่น้องเบิ่งว่ากินได้แล้วก็รสชาติเป็นจั่งใดผมตอบบ่ได้ครับเพราะว่าผมบ่เคยกิน
อืม
นี่
เคยกินอยู่แต่ตอนน้อย
กะเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ว่าเป็นรสชาติแบบใดแต่บ่ทันได้บอกตอนนี้
มันเมือกเมือก
แม่น เพิ่นว่าเป็นคล้ายๆผักปัง
เนียน
เป็นคล้ายๆผักปังก็สิ
ไปเดี๋ยวก็สิได้หู
แม่นก็สิลองมึงก่อน
คลิปหน้าพุ่นแหละ
บ่แม่นเห็ดละโงกตินั่น ใบไม้ นะ
เอาพ่อเถาะมาหอบ สรุปยอดเฮ็ดรวมค่ะพี่น้อง ได้พอกินพออยากอยู่หมานหมานเห็ดตับเต่ามีคนขอสื่อไปแล้วเด้อค่ะ อยู่ลำปาเพิ่นมาหาบ่ได้แต่เห็ดรวมเสาเจยบ่ขาย กะไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณที่เขามาดุดมาหมุนนำกันซุมือซุมืออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง เบิดหนี้เบิดศีลสุผู้สุคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> จะไปทางใดมาทางใดอีกเนาะ